สวัสดีผม MINI Solo อยู่ในเกม Point Blank เนี่ยอยู่ในเพื่อนผมว่าสามคนนี้ ป่ะเปิด ตุ่ม <laughs> ไม่ตายด้วยเอ้ยฆ่ามันเข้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 ามัน เอะเนี่ย
ช่วยด้วยครับ
ไอพวกทำความผิด
ไอ้เหี้ย ก่อนนะแล้วก็ไอ้อ่านไอ้เกมแล้วก็จ๊อบนะ
มา ตอนนี้ ผมจะนั่งรถไปพระราม8ฮะคนขับไปไหนขึ้นไปขับเลย ไปเลย
อย่าปาระเบิดใส่คนขับนะ
อ่ะจ่ายตังก่อนขับไม่ดีมึงบึ้มเอาดิ นั่งนั่งนั่ง เฮ้ย พวกนายนั่นไงไอคนเนี่ยมันถือเครื่องคิดเลขมันขโมยของเรา
เฮ้ยมันขโมยของเรา
เอ้ยแล้วเจรจาก่อนเจรจาเฮ้ยมันหนีเว้ยมันหนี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 ครับมัน
เหนียว มันใจยังวะมันขโมยของโจรขัดขืนเว้ยไอ้โจรยิงปะทะกันอ่ะ
<laughs> มา ตอนนี้ ผมมาไล่จับ
โจรยิงปะทะกันตำรวจ
ผู้ร้าย
เฮ้ยจับผู้ร้ายเว้ยผู้ร้ายเขา
เขา
ทำลาย
ไม่เขาขโมยขนมเด็ก
แล้วก็ยิงเลย
<laughs> เขาขโมยขนมเด็ก
ก็มาทัก
เราต้องตามล่าเขา
เหตุผลโคตรมีประโยชน์เลยอ่ะ
มันอยู่ไหนเขาไม่
เอาปะทะกันเลยปะทะกันปะทะ
มีการปะทะเกิดขึ้น
ปะทะขึ้น เดี๋ยวไปยิงเลย ตั้งแถวด้วยมาแล้วมาแล้ว ผมมาแล้ว
จะ <laughs> มันไง
คนตำรวจ
เอาถามนี่ถาม
ถามว่าอะไรสวัสดีครับผม
สวัสดีครับต้องการอะไรครับ ต้องการอะไรครับ
มีห้อง ให้คนบ้าครับ
คนบ้านเหรอครับนี่ครับตามผมมาเลยครับผม
ครับครับ
นี่ครับแล้วห้องพิเศษเลยครับสองเตียงนอน
ห้องนี้ครับห้องนี้ครับห้องนี้ครับ
นอนเลยครับนอนเลยครับ นอนเลยครับ
เดี๋ยวเพิ่งครับครับ
นอนเลยครับ นอนเลยครับ
ที่ยาเสพติดครับ
ครับข้าวต้มมัดครับข้าวต้มมัด
เขาต้องมาครับไป
วันนี้อากาศช่างดีจริงๆเดินเล่นดีกว่าเอ้ยสองคนทำอะไรน่ะ เฮ้ยทำอะไรกัน
อย่าเบ็ดอยู่อย่าเบ็ดอยู่
เดี๋ยวนะไปดูว่าทำอะไรกัน ทำอะไรครับปลูกต้นไม้เหรอ
ครับครับเนี่ยเป็นง่องเลยนะครับเนี่ย
<laughs> นี่ทำอะไรเนี่ย โอ้นี่หื่นฮะ หลับไป <laughs> อ้าวเป็นไรครับ <laughs> นี่สนุกกันพอยัง <laughs> วันนี้สนุกกันพอยังยังไม่สนุกอีกเหรอ
อย่ายิงสิปิดคลิปเลยปิดคลิปเลย
อันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
เพื่อ
<laughs> ไปแล้ว